คดีนี้มีแรงมูลเหตุจูงใจทางการเมืองมากเพราะแม้แต่คำถามพื้นฐานง่ายๆว่าผมผิดตรงไหนเอกสารที่ชี้แจงไปแล้วมีตรงไหนที่กกต.ไม่เชื่อ มีตรงไหนที่กกต.เห็นว่าพวกเรากระทำผิดคำถามง่ายๆแค่นี้กกต.ก็ไม่สามารถตอบได้ไม่สามารถชี้แจงกับพวกเราได้นะครับทำให้ผมเชื่อว่าคดีนี้มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองครับ
คุณธนาธรบอกด้วยนะคะว่ามีสสพรรคอื่นอีกไม่น้อยกว่า สามสิบ คนที่มีคดีหุ้นเหมือนกัน ถ้าทำกันอย่างนี้เนี่ยต่อไปผมก็จะเอาเรื่องนี้แหละมาฟ้องบ้าง แล้วหลายกรณีที่คุณศรีสุวรรณจรรยาเอาเรื่องเท็จมาฟ้องผิดกฎหมาย จนถึงวันนี้ยังไม่ได้ฟ้องกลับเลย สื่อก็เอามานำเสนอทั้งๆที่เป็นข้อความเท็จ คุณธนาธรบอกว่าความอดทนของคนมีจำกัด เส้นความอดทนมันใกล้เต็มทีขอสงวนสิทธิ์ที่จะปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง ถ้าใครพิจารณาคดีความของตนแล้วทำให้เสื่อมเสีย จะใช้สิทธิ์ทางกฎหมายตอบโต้
มีแต่คนตั้งคำถามนู่นนี่ไปหมดเลยนะ
แต่ ผมเป็นคนใจเย็น
นะครับดังนั้นผมยืนยันอีกครั้ง
จะรอจนคสช.หมดอำนาจ เพราะว่ามาตรา
ว่ามี
หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยอายุความ สิบห้า ปี คุณธนาธรบอกจะรอให้คสช.หมดอำนาจแล้วจะดำเนินคดีกับคนที่ตัดสินตน โดยไม่ใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ จะรอให้ถึงวันนั้นแล้วฟ้องกลับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปผมก็ต้องบอกว่า ผมมีรายชื่อของว่าที่สสพรรคอื่น ไม่น้อยกว่าสามสิบคนที่มีคดีหุ้นเหมือนกัน ถ้าจะทำกันอย่างนี้ผมก็ต้องเอาเรื่องนี้ออกมาฟ้องบ้าง ความอดทนของคนมีขีดจำกัด ถ้าจะเดินหน้าต่อไปกันอย่างนี้เรื่อยๆ ก็เอากันอย่างนี้ ถ้าใครละเมิด สิทธิ์ของผม ผมขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินการทางกฎหมายตอบโต้ นะครับ และถ้าผมจะดำเนินงานทางกฎหมายตอบโต้ ผมเป็นคนใจเย็น มาตราหนึ่งห้าเจ็ดมีอายุความสิบห้าปี เราทุกคนรู้ว่าขณะนี้คสช.อยู่ในขาลง ผมจะรอจนกว่าคสช.หมดอำนาจแล้วถึงจะฟ้องดำเนินคดีความกับคนที่ตัดสินคดีผมโดยไม่มีหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์รองรับ ผมจะรอจนถึงวันนั้นแล้วค่อยฟ้องกลับ
ส่วนคุณปิยบุตรก็บอกนะคะว่าในขั้นตอนของการไต่สวนเมื่อวานนี้เนี่ยมีประธานคือพันตำรวจโทปรีชานาเมืองรัก สอบสวนเสร็จเขาก็จะมีการเสนอกกต.พิจารณาวินิจฉัยต่อไป ในส่วนของเราเนี่ยยื่นหลักฐานไป ยี่สิบหก รายการคำชี้แจงครบถ้วนทั้งหมด ข้อกล่าวหาคุณปิยบุตรบอกมันมีแค่ ส ถึงสี่ บรรทัดเท่านั้นเองก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรมากเท่าไหร่แต่ในการพูดคุยเนี่ยเป็นการตั้งคำถามถึงการทำงานของกกต.มากกว่าว่าทำไมถึงมีมติแจ้งข้อกล่าวหาเร่งรีบโดยที่คุณธนาธรยังไม่ได้ชี้แจงซึ่งทางประธานคือพันตำรวจโทปรีชาเนี่ยบอกว่ากกต.มีข้อสงสัยและไปตรวจสอบจากแบบบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นและปรากฏมันมีชื่อคุณธนาธรอยู่ก็เลยสงสัยว่าเป็นคนถือหุ้น คุณปิยบุตรบอกฝั่งเราก็เลยถามไปว่าตรวจสอบวันไหนลงวันที่เท่าไหร่ พอตรวจสอบแล้วเนี่ยรู้ทันทีเลยหรือว่าคุณธนาธรถือหุ้นทำไมกกต.ถึงไม่ไปเปิดกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งหนึ่งสองเก้าวรรคสองวรรคสามที่มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาและแนวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ถ้ายังสงสัยว่าถือหุ้นจริงหรือไม่เนี่ยทำไมถึงไม่เรียกคุณธนาธรไปถามทำไมถึงมีมติแจ้งข้อกล่าวหาทันทีซึ่งมันผิดหลักการทางกฎหมาย คุณปิยบุตรบอกด้วยนะคะว่ามันมีการดำเนินการเร่งรัดผิดปกติส่งเอกสารหนึ่งฉบับไปที่บ้านแม่ของคุณธนาธรคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยในฐานะผู้รับโอนหุ้นส่งไป ยี่สิบสอง เมษายนถึงบ้านตอนบ่ายโมงสี่สิบห้าแต่ในหนังสือเนี่ยบอกให้มาชี้แจง สิบโมงครึ่งในวันนั้นนั่นแหละมันเป็นไปไม่ได้ แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นคือ ยี่สิบสาม เมษายนกกต.ก็มีมติแจ้งข้อกล่าวหาทันที การแจ้งข้อกล่าวหาคุณปิยบุตรบอกทำลอยๆไม่ได้ต้องมีองค์ประกอบความผิดและข้อเท็จจริงชัดเจนไม่ใช่ผู้ร้องกล่าวหาอะไรมาก็ต้องไปดูว่ามันมีหลักฐานตามนั้นหรือไม่ถ้าไม่มีก็ต้องตกไปเราจะขอสงวนสิทธิการดำเนินการตามกฎหมายกับกกต.ต่อไป ทั้งกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็พรบว่าด้วยกกต.ถ้าใช้อำนาจมิชอบ มีโทษอาญาทั้งจำคุกทั้งโทษปรับแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งด้วยทำไมไม่เรียกไปถามแต่ลงมติทันที <coughs> มีอีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อวานนี้คุณปิยบุตรพูดด้วยเนี่ยนะคะก็คือนักร้องเรื่องของนักร้องคือคนที่ชอบร้องเรียนเรื่องต่างๆประเด็นนี้เนี่ยคุณปิยบุตรบอกว่าถ้าร้องแล้วเป็นเท็จมีเป้าประสงค์ต้องการให้ผู้สมัครเขาถูกเพิกถอนสิทธิ์ถูกใบเหลืองหรือใบแดงอะไรก็ตามเนี่ยคนร้องมีโทษมาตราหนึ่งสี่สามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสการทุจริตมีเหตุแจ้งเล่นงานเขาเพื่อเป็นเท็จเพื่อมุ่งหมายให้ผู้สมัครใดๆถูกเพิกถอนสิทธิ์เป็นเหตุฉกรรจ์ โทษเนี่ยสูงสุดจำคุกแล้วก็มีโทษปรับด้วยรวมถึงเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบปีดังนั้นคุณปิยบุตรก็หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาบอกว่าขอให้นักร้องเรียนทั้งหลายเนี่ยระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย